และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะเบเกอรี่ของที่นี่นะคะเขาบอกว่าเป็น best seller เลยก็คือบานอฟฟี่นั่นเองค่ะ อืมหน้าตาน่าทานมากค่ะ
อืม อร่อย
จุดแรกนะคะที่เรามาถึงที่วัดบางพลีใหญ่ในค่ะต้องเข้ามาในโบสถ์ค่ะมากราบพระประธานของเราที่นี่นะคะนั่นก็คือหลวงพ่อโตค่ะ ขอเริ่มต้นที่ตำหลวงพระบางก่อนเลยค่ะ
ออกนอกบ้านไปกับแจม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการออกนอกบ้านไปกับแจมวันนี้ออกนอกบ้านไปกับแจมนะคะเราพาคุณผู้ชมค่ะมาเที่ยวในฝั่งของบางนากันบ้างค่ะซึ่งเส้นของบางนาตราดแห่งนี้นะคะจะมีหลายสถานที่เลยที่น่าสนใจมากๆค่ะแต่ว่าวันนี้ที่โบจะพาไปเที่ยวกันถึงสามสถานที่ด้วยกันก่อนอื่นที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะวันนี้ขอแนะนำกันดีกว่าว่าโครงการที่อยู่ในเส้นของบางนานะคะเรามีหลายโครงการด้วยกันเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมนะคะเอาเป็นว่าพูดกันขนาดนี้แล้วอยากจะรู้ใช่ไหมคะว่ามีโครงการไหนที่น่าสนใจกันบ้างอาทิเช่นค่ะโครงการแรกเลยกับคอนโดมิเนียมที่ติดกับเมกาบางนาแห่งนี้เลยค่ะกับรุมพินีเมกาซิตี้บางนาค่ะเดินไปไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นค่ะจากโครงการนะคะมาถึงที่ห้างสรรพสินค้าเมกาบางนาแห่งนี้เลยค่ะหรือจะเป็นคอนโดมิเนียมนะคะในเส้นของบางนาอีกหนึ่งคอนโดมิเนียมที่น่าสนใจค่ะอยู่บริเวณแยกบางนาเลยค่ะที่โครงการ ไอ ดี โอ โอ ทู ค่ะถัดมาค่ะมาดูโครงการบ้านกันบ้างค่ะเรายังมีโครงการบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่เลยอย่างโครงการบ้านพฤกษดาค่ะที่อยู่ในเส้นของบางนาหรือจะเป็นโครงการพฤกษาพรามลาดกระบังสุวรรณภูมิค่ะหลายโครงการของแจมเราก็จะมีให้คุณผู้ชมได้เลือกกันนะคะในเส้นของบางนาหรือว่าจะเชื่อมต่อไปเส้นของลาดกระบังก็ได้เหมือนกันค่ะเอาเป็นว่านะคะอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนตามไปชมกันดีกว่าค่ะ
ออกนอกบ้านไปกับแจม
และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่แรกกันแล้วนะคะที่จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันค่ะที่นี่เป็นคาเฟ่ลับในย่านของบางนาค่ะที่นี่เลยค่ะกับร้านโฟโชโบค่ะไปชมภาพบรรยากาศร้านกันดีกว่าค่ะ คาเฟ่ที่นี่นะคะเขาออกแบบเป็นสไตล์ homey น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนขนมเค้กที่นี่นะคะ ก็เป็นขนมเค้ก homemade อีกด้วยค่ะ ไปดูเมนูกันดีกว่าค่ะ ส่วนเครื่องดื่มที่นี่นะคะ ก็มีทั้งเมนูชากาแฟค่ะ และก็ยังมีเมนูน้ำผลไม้อีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือเมนูที่เราสั่งมากันในวันนี้ค่ะ ก็จะสั่งเครื่องดื่มมาสองเมนูด้วยกันค่ะ เมนูแรกนะคะ แก้วนี้เลยค่ะ เป็น caramel milk ค่ะ น่าทานมากๆเลย และอีกหนึ่งเมนูของเราค่ะ ก็คือเมนู Sunlight ค่ะ เมนูนี้นะคะจะเป็นเครื่องดื่มนะคะ ที่เป็นส่วนผสมของยูสุค่ะ แล้วก็หอมหวานมากเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะเบเกอรี่ของที่นี่นะคะ เขาบอกว่าเป็น best seller เลยก็คือบานอฟฟี่นั่นเองค่ะ อืม หน้าตาน่าทานมากค่ะ
อืม อร่อย
สำหรับสถานที่ที่สองค่ะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาเช็คอินกันค่ะ ที่วัดบางพลีใหญ่ใน วัดแห่งนี้นะคะ ได้ประดิษฐานหลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวบางพลีค่ะ ซึ่งในวัดนี้นะคะจะมีให้ทุกท่านได้มากราบไหว้ขอบารมีของหลวงพ่อช่วยปกปักคุ้มครองค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ ในวัดนี้ยังมีจุดให้ทุกท่านนะคะ ได้มาทำบุญค่ะ ถวายสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลาอีกด้วยค่ะ จุดแรกนะคะที่เรามาถึงที่วัดบางพลีใหญ่ในค่ะ ต้องเข้ามาในโบสถ์ค่ะ มากราบพระประธานของเราที่นี่นะคะ นั่นก็คือหลวงพ่อโตค่ะ หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยเบิกเนตรขัดสมาธิ ศิลปะสมัยสุโขทัย ตามประวัติเล่าว่ากว่า สองร้อย ปีล่วงมาแล้ว มีพระพุทธรูปสามองค์ บังเกิดปาฏิหาริย์ไหลล่องมาตามลำน้ำเจ้าพระยา ประมาณการกันว่าชาวบ้านสมัยอยุธยา อาราธนาท่านลงสู่แม่น้ำเพื่อหลบหลีกข้าศึกศัตรูที่รุกรานสยามประเทศ มาถึงที่นี่ทั้งทีค่ะ ใครอยากจะเสี่ยงทายเรื่องอะไร ที่นี่เขามีเสี่ยงทายยกช้างกันด้วยนะคะ
ออกนอกบ้านไปกับแจม
และพาคุณผู้ชมค่ะมาเช็คอินสถานที่สุดท้ายกันนะคะ หิวกันแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารตำตลบค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะอยู่ติดริมถนนบางนาตราดเลยค่ะ หาไม่ยากเลย search Google ได้เลยค่ะ ในร้านนี้นะคะมีหลายเมนูที่น่าสนใจมากๆเลย ชื่อเขาชื่อขึ้นต้นว่าตำแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะเมนูอาหารไทยและอาหารอีสานให้แบบครบจัดเต็มเลยค่ะ มีทั้งส้มตำนะคะ แล้วก็มีของทอดด้วย มีกับข้าวนะคะ มีหลายเมนูเลยค่ะ มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าทานบ้าง ตามโบเข้าไปด้านในกันดีกว่าค่ะ และนี่ค่ะคือเมนูที่เราสั่งมาของทางร้านนะคะ ซึ่งแต่ละเมนูค่ะโอ้โหคุณผู้ชมหน้าตาน่าทานมากๆเลย สั่งอะไรมาบ้างค่ะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะตำหลวงพระบาง แล้วก็มีตำข้าวโพดค่ะตำซั่วปูปลาร้า น้ำตกไก่ย่าง และอันนี้เลยค่ะน่าทานมากแหนมเอ็นข้อไก่ค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าแต่ละจานเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง ขอเริ่มต้นที่ตำหลวงพระบางก่อนเลยค่ะ
ออกนอกบ้านไปกับแจม
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้สนุกกันไหมคะ พาไปทั้งคาเฟ่ร้านอาหาร และพาไปทำบุญกันด้วยค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ชม อี พี นี้แล้วอยากจะให้เราพาไปเที่ยวแบบนี้กันบ่อยๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยค่ะ ที่ YouTube Channel ของเราค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และอย่าลืมกดติดตามรายการของเราด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ เรายังมีช่องทางให้ทุกท่านนะคะ ได้ตามหาทรัพย์ในหลายทำเลดี ในกรุงเทพมหานครหรือว่าต่างจังหวัดเราก็มีให้ครบเหมือนกันค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ ขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนค่ะ แต่แอบกระซิบบอกนิดนึงว่าใครอยากจะให้โบพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมพิมพ์มาบอกโบกันบ้างนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ